สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
เดี๋ยวเด้อ เขาต้องไปทางไหนเขาต้องไปนั่งทางคุณ
โอ้ย
อืม
เออมานั่งทางนี้เอานั่งนี้
เดี๋ยวจะตั้งในคอยนะ
นี่นี่นี่ทางนี้
ก็ได้
มันแจ้ง
นี่ทางนี้ปุ๊
ตั้งทางไหน โอ้นั่งนี่มันแจ้ง
ปุ๊ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืมไปอยู่
มาพี่แม่เทียน
เออเออไปตั้งเลยจะตามไป
ไป
โอ้ตายตายโทษ
อ้าวอ้าวโทรศัพท์สิเฮีย
เดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อนจะถือสายไว้ก่อน
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะพี่น้องตื่นเต้นนะ
ถือสายไว้ก่อนถือสายไว้ก่อนไปไปไป
ถือสายไว้ก่อนเด้อไปเฝ้าให้เป็นแปดนาทีเด้อแม่
ไป เออว่าให้ดีเด้อ
บ่มีคลิปเด้อ
สายด่วนจากยายฮันนี่
ไปไปตรงโน้นก่อน
เออสายด่วนจากยายฮันนี่
อืม
มาพี่
ไป
ไป
เร็วเร็วเจยไปเจยไป
เอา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 
โอ้ยเบิ่งซะกล้องกล้องเบิ่งกันนะ
เจยไป
กล้องเบิ่ง
เออ
โอ้เดี๋ยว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 
ก่อนนะ
ทำภาพใหม่
โอ้
โอ
ทำภาพใหม่ ไม่เอาไม่เอาภาพอย่าง
ย
้
นี้
ภาพไหน
ภาพใหม่
เออเออ
เออ
ลูกคือได้เสื้องามแท้ยายฮันนี่
เอาแม่เจ้าใส่เสื้อคือกันน้ำข่อยเลยอ่ะ
เป็นยัง
เออ
ตรงกันกับของลุงแท้
เออ
มาขึ้นฮอดปูขึ้นฮอดปูเอ้าบังกล้องข่อยเบิด
ปาด
เอา
ไป
บ่เห็นบ่เห็นแล้วบัดนี้ติอืมไป
อ่ะ อ่ะ
เอานี่แม่ทินมานี่ค่ะ
สิได้สิได้
แล้วว่าขึ้นฮอดเจ้านี่ค่ะ
อ่ะ
ดอกไม่กินเอ้ยอยู่พี่ก็ได้
เออ
คอยให้คอยบัดอยากให้เจ้ามา
เป็นจะเป็นจังไดได้ผัวฝรั่งระยะ โอ้ไม่ใช่
ดูดูให้หน่อย
เอามันมืดมันมืด
คอยบัดอยากให้เจ้ามา
เห็นอะไร
อยู่นิ่ง
เพราะ
เด็กเพื่อนเป็นฝรั่งหรือ
งามกว่าเก่า
ได้เพื่อนเป็นฝรั่งหรือยัง
ยัง
เจอแต่พุทธา
เตอแต่ผู้ชาย
เจอพุทธาไม่เจอฝรั่ง
เจอแต่พุทธา
อ๋อผู้ชาย
อันนี้หันหันไปหา
ยังไปไม่เจอ
เบิ่งเบิ่งเห็นอยู่บ่
อืม
ไม่รู้อยู่ตรงไหนสวนฝรั่งฝรั่ง
ไม่บุญทีไปตั้งอะไรอย่างนั้นไปไป
เขายัง เขายัง
มานั่งพี่มานั่ง
ไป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 นั่งไปนั่ง
ๆปรับปรับเสียงก็
ฝรั่ง
ปั๊บจะอะไรนะ
เอา
เลื่อนเลื่อนให้มันสว่าง
เขามีแต่ปลูกพุทรา
อื
โอ้ยหาย
ม
เลื่อนเลื่อนเออ
แล้ว
เออ
งามกว่าเก่าข่อยเลยขึ้นฮอดเจ้า
ใส่เสื้อคือกัน
ฝรั่งบ่มีรอบเนี่ย
เออ
อืมเจอเพื่อนเก่า
ก็เลยยังบ่ได้
เอาใครจะใครจะถามอะไรยานี่รีบถามเด้อ
ถามถามมาถิน
ก็พ่อก็พ่อได้อยากได้กินก็คือฮอดคือเก่าหั่นล่ะ
ค่อยบอกว่า อืมค่อยบอกว่า FC คอมเมนต์มาว่าอยู่พัทยา ค่อยแล้วว่าเจอเพื่อนค่อยไหม คุณอุไรวัน
ยายานี่จะเปลี่ยนชื่อบ่
เจอเพื่อนค่อยไหมอยู่พัทยา
ไปอยู่ไหนเปลี่ยนชื่อนั่นใช่ไหม
ฮะอยู่ที่ไหนเปลี่ยนชื่อที่นั่นบ่
สิเว้าสิเว้าให้หยังสิฟัง
นะ
ไปเจอเพื่อนคนนี้ คุณคุณอ้วนคุณอ้วนอ่าคุณอ้วนว่าไงคะคุณอ้วนเอาอ้วนก็อ้วนแล้วแบบมานี่แบบคุณอ้วนคุณอ้วนว่าซั่นน่ะ
เหรอ
เออเอาสรุปแล้วกูซื้ออย่างนั้นแล้วกูก็สิว่าจื้อซื้อเจ้าของนั่นน่ะว่ะ
วันอ้วน
อ้วนวัน
เจอเจอ FC นะคะอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้ฉันเอิ้นรับหลังบัดนี้
มีหอยฮันนี่พอ
ว่าอีกว่าโอ้ยเนาะ
อืม
จักสิซื้ออะไรบ่จักคือกันก็มือนี่บ่หลายซื้อกระโดด
อืม
แต่แต่ว่าบัดนี้เอิ้นซื้อใดอืม
ไล่ได้ดีขนาด
ซื้อ เออซื้ออุไรวันน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นตั้งให้อันเขาเขาเลยบอกว่า คุณหมอที่ไปเรียนนั่นนะเพิ่นว่าถ้าเรามาทางสายนี้น่ะ เราต้องตั้งให้ถูกสโลก
อืม
ให้ตั้งถูกสโลกกับสายงาน
ใช่
อืม
อืม
ว่าสายก็เลยได้ตั้งให้มันถึงสโลกนั่นล่ะแต่พอได้งานนี่เพิ่นอยากไปเห็นไปทางไหนก็เขาก็ลากไป
เขารับไหมพนักงานอ่ะ
ก็เลยไปเห็นงาน
เขารับไหมพนักงานอ่ะ
เออปานถาม
ไปบัดนี้
ยินบอกเออปานถาม
นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้
เออปานถาม
เอ่อเห็นย่าเห็นเอ่อยายนี่โทรมาเนาะ
เขารับไหมพนักงานอ่ะ
รับอะไร
นะคะ
พนักงาน
รับแต่ต้องไปเรียนให้จบคอร์ส
เพราะว่าวันนี้สาวเจ้ยมาให้
รับอีหยังมันมันเรียนนี่มาเลย
ให้ยายนี่กลับ
ต้องเรียนไง
จะมันเป็นของ
วังปู่นะยายนี่จะมาไหม
เรียนเสียเงินเสียทองอีกมีใบประกาศอีกมีใบอันรับรองจากกระทรวงอีก
อ่ะเจยอย่าลืมยิงคำถามด้วย
ยังรอใบจากกระทรวงอยู่ตอนนี้
จะกลับมาไหม
รอใบกระทรวงจากเอ่อ
แล้วจะกลับมาวังปู่ไหม
มาอีกใบหนึ่ง เมื่อไร
เออ ได้ยินบอกหูเลยกลับมา
ฮะ
กลับมาวังปู่ไหม
กลับอยู่ถ้าได้เงินสองแสนสามแสนจะกลับ
ว่า
ถ้าไม่ได้เงินสองแสนสามแสนไม่กลับเด็ดขาด
โอ้ลั่นวาจา
นี่หลายปานนั่น
โอ
แล้วลั่นวาจา
บ่ได้เลย
้
แล้วนะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
คอย ตัดออกในเด้อจักตูสองตูมันสิได้มาไว้
เออ
สองสามแสนตัดออกจากโตสอง
ตัดออกตัดออกแน่ข่อยมาอยู่ก่อนน่ะข่อยอยากให้เจ้ามา
เอาสองสามพัน
มานะ
มาอยู่กับไผกับบ่คักคืออยู่กับเจ้า
ออกก็ได้ถ้าไม่ได้สามพันถูกบ่ศักดิ์สิทธิ์เด้
เออ
เออ
อืม
ตัดออกโลดสองตัวน่ะศูนย์น่ะ
ถ้าไม่ได้สองสามแสนไม่กลับมา FC
เพราะว่าบุญบุญกูไว้แล้วต้องให้ได้เงินประมาณสองแสนสามแสนที่กลับเมื่อถ้าบ่นั้นบ่ได้บ่มา
เออถ้าเกิดไม่ได้ปู่ไม่อยากให้เจ้ามานะ ถ้าเจ้าไม่ได้นะ
เพิ่นว่า
เจ้าต้องได้ไวๆภายในไวๆนี้แหละเพราะว่าปู่อยากให้เจ้ามาอยู่
เจ้าต้องได้ไวๆนะ ครับอืม
เออ ถ้าว่าปู่อยากให้กลับก็ต้องให้ได้
ใช่
ได้ต้องได้แน่นอนไม่เกิน
อืม
ต้องได้
เดือนนี้หรือว่าเดือนหน้านี่แหละ
ป้าเดือนนี้เดือนหน้าได้ได้แม่เอ้ย
ค่อยจะมาอยู่
ชื่อรางวัลมาเยอะๆนะ
ภายในปีนี้
ก่อน
บ่แม่นบ่แม่นแม่ถินข่อยลืมข่อยก็บ่ขึ้นจังไหนงวดเมื่อกี้นี่เก้าสี่นะข่อยก็แคปมาอย่างนี้เขาบอกว่าซื้อหวยไหมซื้อ
อ่ะภายในปีนี้
เอ้ย
หวยไหมก็ขึ้น
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนาะถ้าเจ้ามีตัวดีก็บอกค่อยหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเป็นงวดนี้ข่อยสิสิสิส่งไปให้เจ้า
ข่อยสิเอาจักสองใบ
เอาเอาเอา
กำชับไป
เออละลอตเตอรี่ได้ได้นั่นน่ะ
สองใบ ลอตเตอรี่นั่นล่ะ มันจัง
อ่า
เออก็ส่งส่งมา
สิได้พ่อมาไว้
ข่อยมีอาจารย์เด่นเด้
ส่ง
นั่น
วันโตไปอีก
มีอาจารย์ข่อยบ่ใจบ่ทราบ
โอเ
ไปอีก
มีอาจารย์เด่นเด้บัดนี้
คส่งรูปมาให้ค่อยเลยนะ ค่อย
เออ
ส่ง
จะได้รีบ
ส่งส่งหาเออปานนำเด้อส่งหาเออปานนำเด้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ แต่วันนี้ป้าแตนได้โชคแล้วแหละ
เออเออ
อืม
อืม
เออนั่นแหละ
เพราะว่าค่อยไม่ลืมแล้วคุณอุไรวัน
ข่อยก็บ่จัก
ค่อยบอกเพื่อนค่อยอยู่
กูรู้อะไร
คุณอุไรวัน ค่อยไม่ลืมแล้วคุณอุไรวันมาสั่นวะ
เมื่อยายนี่เปลี่ยนชื่อใหม่
ค่อยบอกเพื่อนค่อยอยู่เพื่อนค่อยก็อยู่
ชื่อ
อุไรวัน
คุณอุไรวันนะ
พัทยานะ
จ้ะ
เออ
ไปอยู่ที่ไหนเปลี่ยนชื่อ
โอ้โห
เท่าไหร่แหละ
ที่นั่น
พี่อุตส่าห์ไปหาเสียเพิ่นอันไล่สดอัน
อืม
TikTok อยู่อ้าวสวัสดีครับคุณอุไรวัน
แม่นั่นแหล้ว
จ้ามองไม่เห็น
สวัสดีครับคุณอุไรวันมาแล้ว
มันมองไม่เห็น
เจ้าฮู้บอว่าเรา
ยังบ่ถึงยังมาถึง
เราเมื่อน่ะเราลืมปิดเฮือนข่อยไม่ได้ไปเบิ่งเฮือนให้เราอยู่
อืม
ทมสิไปทำโรงท่านบ้าน อันเสียเซ็นเพิ่นได้
ตายแล้วก็เป็นนั่นล่ะมันก็บ่มีหยัง
ขึ้นข่อยแล้วขึ้นฮอดเจ้า
สิไปโรงทานหนองแสงอยู่ วันที่สิบเจ็ด
จะสิฝากไปหยังไป
เอาประเทศอีหยังประเทศง นหยัง
กับอันบุญ
บุญบุญวัดแสงทองนะ
บุญวัดแสงทองที่เคยไปนั่นละมั้งจักละข่อยบ่เคยไป
อ๋อตุกไผสิไปฉลองอันอีหยังโบสถ์อันที่เฮาจะไปนอนอยู่
เออเขาเขาจะนำลงทางก๋วยเตี๋ยวไป
ที่แม่นละมั้ง
ตอนนั้นเพิ่นกำลังก่อ
สิไป
กำแพงก่อหยังอะนะ
อืม อืม
เพิ่นต่อเติม
แต่วัด
อืม
ตอนนั้น
นี้ค่อยไม่เคยไปนะ
หนูก็ไม่เคย
เคยเคยไปครั้ง
แต่เคยไป
เคยไปอยู่บ่
หนึ่ง
ไปดูตอนนั้นอะไปดูอยู่
ไป
ไปไปนอนไป
ไป
เนาะก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
เรายังไปเลย
มากยายเจ้าไปแต่ค่อยไม่ได้ไป
อืม
อ๋อ
ค่อยก็ไป
บ่
ค่อยไปข้างหลังไอ้
นั่นแหละ
เจ้าบ่ได้ไปเขาไปไอ้ล้อ
ที่ถ้าลงลงไปดูอะไปอยู่ไอ้ข้างหลังเนี้ย
บ่
อืมแต่ที่ไปนอนอะไรก็ยายนี่ยายอ่านั่นแหละ
อืม
ไป
คิดฮอดเอาเฮ็ดเฮ็ดงานให้มันเก่งๆมันสิได้หลายไว้สิได้มาไว
ลุงจิมมี่อะไรไปแล้วค่อยไม่ได้ไป
เบิ่งเบิ่งหน้าแม่กับหน้าลูกสิล่ะหน้าลูกระดำปื้อๆเดี๋ยวหน้าแม่
หน้าแม่ล่ะขาวจูนพูน
โอ้เจ้าฟ้าวมาเลยข่อยบ่ยอม
ขอเบิ่งใกล้ๆนะ
อืม
โอ้ย
เออ
เมื่อนี้จะตกใจเด้
บ่บ่ตกใจดอก
ขาวเลยเนาะเฮ้ย พ่นได้คอลีนแล้วค่ะ
เออ
บ่แม่นจังไดเด้
ผู้ช่วย
ปุ๊บปัวโทรศัพท์มาตั้งตรงใกล้หน้า
พัดข่อยปิว
เออ ดูหน้าแม่กับหน้าลูกเด้อพี่น้องเด้อ
พัดจะปิวแล้วทุกวันนี้ผอม
คอยมึงเด้อคอยมึงเด้อ
พร้อมบ่
ไม่ได้ว่าผอมละพอดีละนั่นน่ะ
อ่า
พร้อมอืม
งามแล้วงามแล้วโอ
งามเลิศจากปันแง
้
อืม
ปัน
มันมองเห็นลูกตาเลยนี่เอ
ข่าวขึ้นเนาะข่าวขึ้นเนาะ ยังยังยังมาฮอด
้ยอ้วนจมโบะ
ยัง
ยังมาฮอด
จมโบะ
คิดฮอดเพื่อนเก่าเด้
ลุงลุงละว่าอย่าให้ยายฮันนี่เล่น
อ
TikTok หลายเด้อ
อืม
โอ้ยมันว่างจับลูก
คิดไปต่อ
เออ
ทำเดี๋ยวนี้
ลุงบอกเห็นแต่ยายฮันนี่เล่น TikTok อันปากเพิ่นยุบปะยีบะยุบกะยีบกับเพลงพุ่นนะ
เออ
อ๋อ แม่นน่ะล่ะ
มีความสุขเกินบ่เฮ็ดอิหยังเล่นแต่ TikTok เต้นนั่นเต้นนี่เขาบอกว่า
โอเคโอ้ดูโฆษณามันเข้ามันถ่ายไม่ได้
เพื่อนที่ทำงานเขาบอกว่า
โอ้
นี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ยายนกอะไร นกเขาเลยไม่มาเหรอ
ยังไม่ถึงปุ๊
อันนี้หนูว่าสอนอยู่งอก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 
บ่
เต้น TikTok อยู่แล้วเหรอ
อืมนะ ลูกดีใจแม่โทรมา
ลูกก็ดีใจแล้วเนาะ
เออ
ลูกก็หน้าขาวอยู่
บ่แม่ทินเรามาเราก็เลยคิดฮอดเจ้า เราก็เลยว่าเมื่อใดเพื่อ้นสิมาเพิ่นก็ว่ามัน
คิดฮอดนั่นแล ว
อืม
อยู่กับไผก็บ่คักเท่าเพื่อนเพิ่นว่าอย่างนี้
แม่นแล้วครับอายุไล่เลี่ยกันเนาะ อยู่กับ
อืม
ผู้สาวมันก็บ่คักแล้ว
แสนสามแสนถ้าไม่ได้
อืม
อืม
สองแสนสามแสนบ่เมื่อเหยียบร่องมันเด็ดขาด
โอ้จ้ะจ้ะ
ตายแล้วบาดนี้
เลย ตั้งเป้าไว้
ให้ได้เด้อให้ได้เด้
ตั้งเป้า
ทำได้ดีเด้อให้เป้าทะลุเด้อ
อ ขอองค์ปู่ให้เด้
เป้า
อืม
อ
ทะลุ
อ่ะโอเค
ป้าไทยบ้านว่าให้เป้าทะลุเด้อป้าไทยบ้านว่า
ให้ทะลุเป้าเลยไวๆนี่แหละเพราะว่า
แค่นี้นะคะ
องค์ปู่จะประทานพรให้อยู่
ก็ทำดีได้ดีนะแม่กฐิน
โอเคปุ๊ไปละ
ค่ะก็ขอบคุณมาก
เออ
ๆ นะคะ
คลิปนี้ก็
เออ
คิดถึงเพื่อนเก่านะคะ
ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่า คิดถึงยายฮันนี่นะคะ
แปดนาที
อ่า
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ครบละ
สวัสดีค่ะ
ครบแล้วครบแล้ว